จงเป็นอิสระจากคำพูดของคนอื่น คุณจะสำเร็จมีพลังทันที ใครบ้างคะ ที่วันนี้ยังไปไม่ถึงเป้าหมายของตัวเอง ใครบ้างคะ ที่ตื่นมาลงมือทำงานบางสิ่งบางอย่าง ไร้พลัง ไร้เรี่ยวแรง ไร้ความสุขค่ะ เพียงเพราะว่าคุณยังไม่ปลดล็อกตัวเองจากสามข้อนี้ค่ะ ข้อแรกเลยก็คือคำพูดของคนอื่นมีอิทธิพลในชีวิตคุณมากกว่าคำพูดตัวคุณเองค่ะ ตอนเริ่มต้นค่ะ ก็จะมีคนบอกคุณว่าคงทำไม่ได้หรอก เป็นไปไม่ได้หรอก แกไม่ได้เป็นดารา แกไม่ได้สวย คนอย่างแกไม่เคยขายประสบความสำเร็จมาก่อน คนอย่างแกพูดจาไม่รู้เรื่องค่ะ คนอย่างแกมีแต่ความล้มเหลว สร้างคนสร้างทีมไม่มีทางสำเร็จค่ะวันแรกครูซ่าก็เคยรับข้อคิดเห็นเหล่านี้มาในชีวิตค่ะ แล้วก็หลงเชื่อว่าสิ่งนั้นเป็นเรื่องจริงค่ะ โดยที่ไม่เคยแยกแยะเลยว่าอะไรคือข้อคิดเห็นอะไรคือข้อเท็จจริงค่ะ ข้อคิดเห็นก็เหมือนเป็นขยะค่ะ เป็นคำพูดที่เป็นขยะเข้ามาในชีวิตเรา และเราก็เก็บขยะนั้นมาเหม็นในตัวเราค่ะ ทำให้เราเชื่อหมดพลังกับข้อคิดเห็นเหล่านั้นค่ะ แต่วันที่ครูซ่าตื่นรู้ในตัวเองก็คือ ข้อเท็จจริงของฉันจะเป็นข้อมูลที่สนับสนุนความฝันฉันเท่านั้นค่ะ หลังจากนั้นมีคำพูดลบๆ ความเชื่อลบๆ แกทำไม่ได้หรอก ครูซ่าก็ไม่รับขยะอันนั้นค่ะ แกมันไม่สวย แกมันไม่เก่ง แกมันเป็นคนล้มเหลว ทำอะไรก็เป็นคนล้มเหลว ครูซ่าก็ไม่รับขยะอันนั้นค่ะ สุดท้ายขยะที่เราไม่รับ คนคนนั้นก็ต้องถือกลับบ้านไปค่ะ และสิ่งที่เราเชื่อต้องเป็นสิ่งที่สนับสนุนมีพลังเราเท่านั้นค่ะ จิตใจของเราสะอาด บ้านของเราสะอาด เพียงแค่คุณเลือกระหว่างข้อคิดเห็นกับข้อเท็จจริงค่ะ ข้อที่สอง จงโฟกัสคนที่เขารักคุณค่ะ เพราะว่าคนที่เขารักคุณ ไม่ว่าคุณจะเป็นยังไง เขาก็รักคุณในแบบที่คุณเป็นค่ะ แต่วันนี้สิ่งที่คุณยังเจ็บ สิ่งที่คุณยังไม่เป็นอิสระก็คือ คุณพยายามทำดีให้ตายยังไง กับคนที่เขาไม่ได้รักคุณ เขาก็ไม่เห็นค่าในตัวคุณหรอกค่ะ สิ่งที่ต้องเปลี่ยนเลยก็คือ ไม่ว่าเขาจะรักหรือไม่รักคุณก็ตาม แต่คุณก็เลือกที่จะรักเขาในแบบที่เขาเป็นค่ะ และกลับมาโฟกัสคนที่รักคุณอย่างแท้จริง และนั่นจะเป็นสิ่งที่มอบพลังและอิสระให้กับคุณในชีวิตค่ะ ข้อที่สามสำคัญที่สุดค่ะ เลิกวิพากษ์วิจารณ์ตัวเองค่ะ คนอื่นว่าเราก็ไม่เท่าเราว่าตัวเองค่ะ คนอื่นดูถูกเราแค่ไหน ก็ไม่เท่าเราดูถูกตัวเองค่ะ วันนี้คุณจะต้องเลิกวิพากษ์วิจารณ์ตัวเอง เลิกดูถูกตัวเอง และกลับมาให้พลังงานตัวเองค่ะว่า คุณนั่นแหละดีพอ คุณคู่ควร คุณทำได้ค่ะ ใส่พลังความเชื่อบวกบวกใส่คำพูดบวกบวกให้กับตัวเองค่ะ ความเชื่อใหม่ในตัวคุณจะสร้างชีวิตใหม่ให้กับคุณค่ะ วันนี้ค่ะ ชีวิตมนุษย์คนเรามันสั้นกว่าที่เราคิดค่ะ หมดเวลาที่เราจะคิดเชื่อคำพูดลบๆของคนอื่น หมดเวลาที่เราจะเอาพลังของเราทั้งหมดไปรักคนอื่นที่เขาไม่ได้รักเราค่ะ จงโฟกัสแต่คนที่รักเรา และหมดเวลาแล้วค่ะที่เราจะดูถูกตัวเองค่ะ ต้องกลับมาชื่นชมตัวเอง เพิ่มพลังสิ่งดีๆให้กับตัวเองค่ะ ถ้าวันนี้คุณอยากเป็นอิสระกับทุกสิ่ง กลับมารักตัวเองค่ะ กลับมาศรัทธาในตัวเองเคารพยอมรับทุกอย่างในสิ่งที่ตัวเองเป็นค่ะ และเริ่มนับหนึ่งใหม่ สร้างโลกใบใหม่ สร้างนิสัยใหม่ สร้างความเชื่อใหม่ๆให้กับตัวเอง คุณก็สามารถเป็นเศรษฐีในปี สองพันยี่สิบ นี้ได้ค่ะ ครูซ่าเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ ลุกขึ้นมาเริ่มต้นด้วยสองมือสองเท้าของตัวคุณเองค่ะ